นี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปยังจังหวัดเชียงใหม่กันค่ะทริปนี้ก็คือเป็นทริปทำบุญทอดกฐินนะคะ แบบไม่ได้ไปเที่ยวแต่อย่างใด นี่ก็จะเป็นสมาชิกในวันนี้นะคะ แล้วก็มี beauty blogger หน้าใหม่นะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะอยู่ข้างหลังนะคะ
นี่ยูทูบเบอร์หน้าใหม่อยู่เปิดตัวเร็วๆนี้
พี่แจ๊คค่ะแล้วก็ออกเดินทางกันตอนตี 2ดูค่ะว่าถึงเชียงใหม่กี่โมง
การเดินทางไปเชียงใหม่ครั้งนี้นะคะกล้วยเหมารถตู้นะคะเป็นวันนะคะวันละ 1,800 บาทไม่รวมน้ำมันไม่รวมค่าทางด่วนค่ะซึ่งมันก็สะดวกกับการเดินทางหลายๆคนนะคะเราไม่ต้องขับรถเองนะคะแต่ว่าก็จะเมื่อยในการนั่งนิดนึงค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:40 นะคะ ตอนนี้เราเติมน้ำมันกันอยู่ที่ตากอีก 4 ชั่วโมงเราจะถึงเชียงใหม่ค่ะ
การเดินทางครั้งนี้นะคะกล้วยไม่ได้หลับเลยตั้งแต่ตี 2:30ค่ะทุกคนช่วยพี่คนขับรถขับรถอยู่นะคะก็ลุ้นไปตลอดทางนะคะพี่เขาขับเร็วมากแต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะคะก็มองข้างทางไปนะคะเรื่อยๆภูเขาทุ่งหญ้าสายหมอกนะคะแล้วก็เพื่อนเนี่ยก็หลับกันตลอดทางอย่างมีความสุขค่ะ
นี่สภาพหน้าคนนอนเต็มอิ่มกับนี่คือหน้าตาคนไม่ได้นอน ส่วนนี้ได้นอนบ้างไม่ได้นอนบ้าง
ในที่สุดแล้วก็เดินทางมาถึงจังหวัดเชียงใหม่กันค่ะทุกคนมาเชียงใหม่หลายครั้งแต่ไม่เคยได้มาแวะร้านนี้เลยค่ะนั่นก็คือร้านโกเผือกโกดำนะคะเขาเป็นร้านอาหารเช้าของคนเชียงใหม่ค่ะเมนูสุดฮิตของที่นี่เลยก็คือจะเป็นสังขยาสีพาสเทลนะคะเสิร์ฟพร้อมขนมปังบอกเลยว่าอร่อยจริงๆค่ะทุกคนและที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยนะคะพวกเซ็ตขนมปังเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ50 บาทนะคะและเขายังมีอีกหลากหลายเมนูให้เราเลือกทานเลยนะคะร้านโกเผือกโกดำเขาตั้งอยู่หลังโรงแรมฮอลิเดย์การ์เด้นค่ะนะคะใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่ไม่รู้จะไปไหนทานอะไรมื้อเช้าลองแวะมาที่ร้านนี้ค่ะร้านเขาเปิดตั้งแต่ 7:30 นจนถึงบ่าย 2นะคะ ทานมื้อเช้าเบาๆกันไปเสร็จแล้วมาที่มื้อหนักของเราค่ะรอบนี้กล้วยพาทุกคนมากินขนมจีนน้ำเงี้ยวข้าวซอยที่เขาบอกว่าได้รางวัลมิชลินนั่นก็คือร้านขนมจีนสันป่าข่อยนั่นเองค่ะร้านเขาตั้งอยู่ในตลาดทองคำนะคะเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 11 โมงถึง 5 ทุ่มเลยค่ะร้านนี้เป็นเจ้าดังได้มิชลินไกด์ด้วยนะคะมีน้ำแกงให้เลือกหลากหลายเลยค่ะที่สำคัญราคาถูกมากทุกคนนะคะราคาเริ่มต้นที่ 50-60 บาทรสชาติบอกเลยว่าอร่อยจริงนะคะต้องลองนะคะ ย่า ตอนนี้นะคะกล้วยก็พาทุกคนมาอยู่กันที่ตลาดทองคำค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาบอกว่ามีร้านขนมจีนที่อร่อยและขึ้นชื่อนะคะ แล้วก็ได้รางวัลมิชลินด้วยค่ะทุกคน วันนี้ก็เลยมาลองดูนะคะ เพราะว่าเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินขนมจีนน้ำเงี้ยวมาก ได้รางวัลมิชลิน 5 ปีค่ะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะน้องเฟิร์นอร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยไหมคะน้องแต้ว
อร่อยค่ะ
เอา
30
30 บาทคุณพระ ถูกมาก เมนูเนื้อนะคะจะอยู่ที่ 60 บาท แต่ถ้าเกิดไม่ใช่เนื้อเนี่ย 30 บาท ทุกคนคะ
อันนี้เท่าไหร่นะ
30 What? จริง ไม่ได้พูดเล่น 30 บาท ใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่อยากกินอาหารที่แบบว่าเป็นต้นตำรับของจังหวัดเขาเลยนะคะ แนะนำเลยค่ะตลาดทองคำแล้วก็ร้าน
เดินเข้ามาเลยค่ะในตลาดเดี๋ยวก็เจอมิวแล้ว
ใช่ <laughs> ร้านขนมจีนสันป่าข่อยค่ะ มาเชียงใหม่ครั้งนี้กล้วยมาเลือกพักกันที่โรงแรมอาวันนิมมานโฮเทลเชียงใหม่ค่ะ ที่เลือกที่นี่เพราะว่าราคาไม่แพงเลยค่ะ กล้วยจองได้ในราคาห้องพักคืนละ 1,200 บาท ราคานี้รวมอาหารเช้านะคะ ระหว่างที่รอเช็คอินก็ทำการช้อปปิ้งไปด้วยนะคะ เขามีเสื้อผ้าให้ช้อปปิ้ง แล้วก็จะมี welcome drink นะคะ ได้กุญแจมาปุ๊บก็แยกย้ายเข้าห้องพักกันค่ะ ห้องพักที่นี่เขากว้างและสะอาดมากๆค่ะ ที่สำคัญอยู่ใกล้โซนสถานที่เที่ยวต่างๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น night market กลางคืนถนนนิมมานนะคะ หรือร้านอาหารชื่อดังต่างๆ ก็อยู่ใกล้ๆกับที่พักเลยค่ะ และหากเราจะเดินทางไปเที่ยวไหนในโซนนิมมานนะคะ ที่นี่เขามีรถกอล์ฟบริการส่งปากซอยให้ด้วยค่ะ ถือว่าสะดวกสบายสุดๆเลยค่ะ พี่แจ็คบอกว่าใครบอกให้แต่งตัวแบบนี้ ทุกคนคิดว่ายังไงคะกล้วยว่ามันเป็นเรื่องปกติมากเลยนะคะ มันก็เป็นแฟชั่นอย่างหนึ่งอะ <laughs> พี่แจ็คไม่เข้าใจตุ้ม เต้ไม่เข้าใจ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนอบจเชียงใหม่นะคะ ก็วันนี้คนเยอะมาก เพราะว่าเขาบอกว่ามีตลาดนัดด้วยนะคะ ที่แสงทางนี้สวยมากเลย ก็กำลังเดินวนหา location อยู่นะคะ ว่าที่เขามาถ่ายกันเนี่ย มันอยู่ตรงไหน สวนสาธารณะอบจเชียงใหม่ บอกเลยว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่ที่ทุกคนชอบถ่ายรูปต้องมาค่ะ บอกเลยว่าบรรยากาศที่นี่ดีมากค่ะ ถ่ายรูปเพลินๆ สามารถพาสัตว์เลี้ยงมาเดินเล่นได้อีกด้วยนะคะ ได้มานั่งมองวิวทุ่งหญ้าภูเขา บอกเลยว่ามันดีจริงๆค่ะ และที่นี่เขายังมีอาหารเครื่องดื่ม เราสามารถซื้อและพามานั่งทานกันได้ค่ะ ถ่ายรูปเล่นที่สวนอบจ.เสร็จแล้ว แล้วก็มาเดินชิลกันต่อที่คลองแม่ข่าค่ะ กล้วยมาที่นี่เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะ และชอบทุกครั้งที่มาเลยค่ะ เพราะมาแต่ละครั้งมันก็ได้คนละ feel เลยนะคะ มารอบนี้บอกเลยว่าคนค่อนข้างที่จะเงียบนะคะ ก็จะมีร้านค้าขายของนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกินของฝากนะคะ เราก็เดินช็อปเดินชมวิวกันไปตามสบายค่ะ ช่วงที่กล้วยไปจะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ อากาศก็ยังไม่ค่อยหนาวค่ะ ก็เลยเดินไปเหนื่อยไปนะคะ เริ่มร้อนนะคะ ก็เลยมาหาอะไรเย็นๆทานกันที่นี่เลยค่ะ บ้านมะพร้าวไอติมคลองแม่ข่า บอกเลยว่าอร่อยหวานกำลังดี คลายร้อนได้ดีทีเดียวเลยค่ะ ใครที่มาเดินเล่นคลองแม่ข่า ก็มาอุดหนุนมาลองชิมกันได้นะคะ มีแฟนหรือยังคะ
ยำใช่ไหม ยำตรงนั้น รังไข่แมว
เป็นวิดีโอ
มื้อค่ำวันนี้เรามาฝากท้องกันที่หมูกระทะ2ชั้นถนนนิมมานซอย6ค่ะ บอกเลยว่าใกล้ที่พักแล้วก็หมูกระทะที่นี่เขามีให้เลือกหลากหลาย บอกเลยว่าอิ่มอร่อยมากๆค่ะ เอาแล้วใช่ไหมครับ เอาคีย์การ์ดแล้วใช่ไหม ที่โรงแรมเขาก็จะมีบริการอาหาร ก็จะมีพวกคอนเฟลกนมสดขนมปังนะคะ แล้วก็ไข่ลวกนะคะ มีโจ๊ก มีข้าวซอยค่ะ หลานมองคุณยายวรนาถอยู่
ไม่เพิ่งพูดกับพี่จายอยู่เมื่อไอก่อนจะออก
สวัสดีเช้าวันที่2ในเชียงใหม่ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ภารกิจของเราก็คือจะมีไปทำบุญทอดกฐินนะคะ ที่วัดบ่อกลางนะคะเนี่ยเหมือนไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มกล้วยแต่งตัวจัดเต็มขนาดนี้เดี๋ยวให้ไปดูค่ะว่าเพื่อนๆแต่งตัวกันแบบไหนนะคะ ดูเพื่อนเขาใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนนะคะ หรือกางเกงสีเข้มนี่ขนาดสามีก็ยังใส่เสื้อขาวกางเกงยีน น้องเฟิร์นโต๊ะนู้นตัดภาพมาที่ดิฉัน <laughs> จัดเต็มอยู่คนเดียว ดูเราเหนื่อยๆนะเดินทางเหนื่อยเหรอ
แดกเหนื่อย แดกอย่างกับทหารเลย
ทานมื้อเช้าเสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวขึ้นรถเพื่อไปรับเจ้านายนะคะ ไปทำบุญที่วัดทอดกฐินกันค่ะ นี่เรากำลังจะไปทำบุญกฐินที่วัดไหนคะ
วัดบ่อกลางค่ะ
Good morning ค่ะ เชิญค่ะ
โอ้นี่เป็น
อันนี้เป็นเจ้าภาพงานกฐินวันนี้ค่ะ
เด็กน้อย เป็นไอ้ไปลูก
ไอบอกอยู่ว่าแต่งตัววัยรุ่นเดี๋ยวพาไอพาไปด้วย
เดี๋ยวดีดีดี แต่งตัวอย่างนี้พอเลย
เราเดินทางไกลมาจากกรุงเทพเพื่อมาทำบุญทอดกฐินกันที่วัดบ่อก้างค่ะ วัดบ่อก้างนะคะ เขาตั้งอยู่ที่ตำบลแม่กาอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เจ้านายกล้วยเลือกเป็นเจ้าภาพทอดกฐินที่นี่นะคะ มาถึงวัดเราก็เตรียมจัดของค่ะ ทั้งขนมน้ำนะคะ ที่เราเตรียมมาจากกรุงเทพนะคะ ก็จัดวางตั้งโต๊ะนะคะ แล้วก็จะมีชาวบ้านที่เขามาร่วมทำบุญในวันนี้ ก็เข้ามาช่วยเราด้วยนะคะ หลังจากที่เราเตรียมของเสร็จแล้วเราก็จะไปตั้งขบวนกันที่หมู่บ้านค่ะ ซึ่งอยู่ห่างจากตัววัดประมาณ 300 เมตรนะคะ แล้วเราก็จะเดินแห่ขบวนกฐินนะคะ มาพร้อมกับชาวบ้าน เดินกลับเข้ามาที่วัดค่ะ บอกเลยว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขและอิ่มบุญค่ะ โอเค เมื่อขบวนกฐินเดินทางมาถึงวัดนะคะ เราก็จะวนรอบโบสถ์3รอบค่ะ แล้วก็จะนำขบวนเข้าไปในโบสถ์นะคะ แล้วก็จะดำเนินพิธีการต่างๆ ตามขนบธรรมเนียมของที่นี่ค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นพิธีในโบสถ์แล้ว ชาวบ้านก็จะมาหยิบของที่เรานำมาถวายทำบุญค่ะ การทำบุญทอดกฐินครั้งนี้ไม่เพียงแต่มีแค่เจ้านายกล้วยนะคะ ก็จะมีชาวบ้านแถววัดบ่อกลางมาร่วมทำบุญกันด้วยค่ะ อิ่มท้องอิ่มบุญกันแล้ว กล้วยพาทุกคนไปเที่ยวน้ำตกที่สวยอีกที่ในจังหวัดเชียงใหม่กันค่ะ ซึ่งน้ำตกแห่งนี้นะคะ อยู่ห่างจากวัดบ่อกลางประมาณ 40 กิโล การเดินทางประมาณ 50 นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่น้ำตกแม่ยะค่ะ นี่ก็
ปรุงเป็นลูก
<laughs> อะไรแหนม
นี่นะครับแม่น้ำตกแม่ยะ
ลองอีกทีเลย ถ่ายวิดีโอไปด้วยแล้วก็ น้ำตกแม่ยะ ตั้งอยู่ตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เปิดให้เข้าชมตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็น ค่าเข้าชมผู้ใหญ่นะคะ 50 บาท เด็ก 20 บาท อันนี้เป็นราคาคนไทยนะคะ น้ำตกแม่ยะตั้งอยู่ทางทิศใต้ของอุทยานแห่งชาติ เป็นน้ำตกขนาดใหญ่ เกิดจากลำห้วยแม่ยะ ไหลลดหลั่นลงมาถึง 30 ชั้น รวมความสูงประมาณ 260 เมตรค่ะ เขาว่ากันว่าเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดในประเทศไทย แต่ว่าช่วงที่กล้วยมาเพิ่งผ่านเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากไปเมื่อ 3 อาทิตย์ก่อน สีน้ำยังคงมีสีเข้มอย่างเห็นได้ชัดค่ะ แม้ขนาดสีเข้มขนาดนี้ แต่ก็ยังคงความสวยงามตามธรรมชาติจริงๆค่ะ แต่เห็นสีน้ำแบบนี้ห้ามลงเล่นน้ำเด็ดขาดนะคะ เดินทางมาถึงอำเภอจอมทองแล้ว พลาดไม่ได้ที่จะแวะดอยอินทนนท์ค่ะ ดอยอินทนนท์เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ กล้วยเคยมาที่นี่ประมาณ 4-5 ครั้งแล้วนะคะ แต่ก็รู้สึกชอบทุกครั้งที่มาเลยค่ะ ซึ่งอยู่ห่างจากน้ำตกแม่ยะประมาณ 55 กิโลค่ะ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆเท่านั้นค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนยอดดอยอินทนนท์นะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทยค่ะทุกคนอุณหภูมิ 15 องศา หนาวควันออกปาก มีควันไหม เชียงใหม่หนาวแล้ว สัมผัสความหนาว การขับรถขึ้นดอยอินทนนท์เส้นทางสะดวกสบายรถเล็กสามารถขับขึ้นได้ค่ะ ก่อนจะขึ้นมาบนดอยอินทนนท์นี้นะคะ อากาศด้านล่างค่อนข้างที่จะร้อนเลยทีเดียว แต่พอขึ้นมาถึงบนยอดดอยอินทนนท์บอกเลยว่าอากาศหนาวเย็นสบายมากทุกคน อุณหภูมิประมาณ 13-14 องศาเท่านั้นค่ะ อากาศเย็นสบายแบบนี้นะคะ เราก็เดินศึกษาพันไม้ต่างๆที่เส้นทางเดินป่าชมธรรมชาติอ่างกากันค่ะ โชคดีรอบนี้กล้วยพกพาสปอร์ตเที่ยวอุทยานแห่งชาติของประเทศไทยมาด้วยนะคะ ก็เลยแวะมาให้พี่เจ้าหน้าที่เขาสแตมป์เป็นที่ระลึกค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผู้หญิงเหรอ ไม่เขาใส่น้ำให้ แต่ว่าแกะเครื่องปรุงเอง
แล้วก็ไวๆแล้วก็ยำ
ลงจากดอยอินทนนท์ช่วง 5 โมงเย็นกว่าๆ ลงมาถึงในตัวเมืองก็ค่ำพอดีค่ะ วันนี้เป็นคืนวันอาทิตย์เราก็มาเดินเล่นที่ประตูท่าแพกันค่ะ บอกเลยว่าบรรยากาศคลึกครื้นมากนักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะทุกคน ที่สำคัญนะคะ นี่คือครั้งแรกที่กล้วยได้มาเดินเที่ยวประตูท่าแพนะคะ มาเชียงใหม่หลายครั้งไม่เคยได้มาเที่ยวเลย เพราะว่าเขาเปิดแค่วันอาทิตย์เท่านั้นค่ะ
นี่นะคะ เราก็มาอยู่กันที่ประตูท่าแพถนนคนเดินนะคะ ซึ่งเขาจะมีแค่เฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวต่างชาติเยอะมากนะคะทุกคน ไหน เออนะ น่ากิน
กินในนี่หลักไม่ได้
อยู่กรุงเทพไม่เจอนะคะ มาเจอเชียงใหม่
อยู่เชียงใหม่พี่แจ็คนะ
พี่แจ็คมาส่องหน้าหน่อยได้ไหม
อาชื่อนี้
โอเคค่ะกินสเต็กไก่นะคะ ที่ประตูท่าแพ 99 บาท
บอกเลยว่าอาหารแต่ละอย่างหน้าตาน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ เดินเล่นทานอาหารที่ประตูท่าแพกันเสร็จแล้ว เราก็นั่งรถแดงกลับที่พักกันค่ะ ค่าบริการคนละ 20 บาทค่ะ
อยากกินไอ้เนี่ยพี่ข้าวเงี้ยวอ่ะ ที่ข้าวดำๆอ่ะ
เหมือนพี่แจ็คจะยังไม่อิ่มนะคะ ก็เลยออกไปหาอะไรกินกันที่ถนนนิมมานอีกครั้งค่ะ ก็ใช้บริการรถกอล์ฟของที่พักให้ไปส่งหน้าปากซอยค่ะ บอกเลยว่าสะดวกมาก แถวนิมมานบอกเลยว่าคลึกครื้นมากค่ะ มีนักท่องเที่ยวเดินเที่ยวอยู่ตลอดเวลา และก็มีหลากหลายกิจกรรม มีหลากหลายอาหารให้เราเลือกทานเลือกเดินชมกันค่ะ ตอนนี้เราก็พามาเดินกันโซนซอยนิมมานเหมินซอย1นะคะ ก็จะมีของขายที่ระลึกแล้วก็มีอาหารนะคะ แต่ว่าพวกอาหารเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น feel แบบว่าสไตล์สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ก็จะเป็นอาหารจีนอาหารฝรั่งนะคะ ใครมาเที่ยวเชียงใหม่กลางคืนไม่รู้จะไปไหนนะคะ ก็มาเดินที่ตลาด night market ตรงนิมมานซอย1ได้ พาพี่แจ็คมากินข้าวซอยมื้อดึกค่ะ มาเชียงใหม่ไม่กินข้าวซอยถือว่ามาไม่ถึงเชียงใหม่นะคะ ทานข้าวเสร็จแล้วเราก็ใช้บริการรถกอล์ฟของที่พักมารับเช่นเคยค่ะ มาเชียงใหม่นะคะ ต้องมาสักการะพระธาตุทันใจนะคะ ที่วัดพระธาตุดอยคำนะคะ ใครที่ใส่กางเกงขาสั้นมาเขาทางวัดจะมีผ้าถุงให้บริการนะคะ ก็สามารถใส่สวมทับได้ค่ะ
ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับ แล้วก็กล่าวว่าสาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้า
3 ดอก ใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่อย่าลืมมาไหว้สักการะหลวงพ่อทันใจที่วัดพระธาตุดอยคำกันนะคะ ก่อนเดินทางกลับกรุงเทพกล้วยพาทุกคนมาแวะกันที่คาเฟ่ราเชลคอฟฟี่ค่ะ ซึ่งที่นี่ตั้งอยู่ที่อำเภอหางดงนะคะ อยู่ห่างจากวัดพระธาตุดอยคำประมาณ 15 กิโล ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ 25 นาทีนิดๆค่ะ หากใครอยากจะมาถ่ายรูปตรงนี้จะมีค่าเข้าบริการคนละ 50 บาทนะคะ แต่ว่าตั๋วเข้าตรงนี้สามารถนำไปเป็นส่วนลดเครื่องดื่มในโซนที่ขายคาเฟ่ได้ค่ะ ระหว่างทางที่เดินทางกลับกรุงเทพนะคะ ก็จะผ่านลำปางเรามาแวะกันที่ป้าปีล้านนาปาร์คลำปางค่ะ ที่นี่เขาจะมีร้านอาหารและของฝากนะคะ สามารถแวะทานข้าวได้ซื้อของฝากกลับบ้านได้ค่ะ สำหรับทริปเชียงใหม่ครั้งนี้ก็จบทริปเพียงเท่านี้ค่ะ ก็ทั้งอิ่มบุญนะคะ อิ่มใจนะคะสำหรับทริปหน้ากล้วยจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนั้นกด Subscribe กันไว้นะคะ